งอกก็เป็นตาหักเนาะ
โอ้งัวงามคู่แท้วะ โอ้สุดยอดแท้วะ
งอกก็เป็นตาหัก
โอ้รอรอรอตังแต่ง
อะไร ติ๊กต็อก
จะลงช่องเขาไหมเนี่ย เจ้าเดี๋ยวคุณไปลง เชิญค่ะ
ยันนี่ละมื้อนี้ กับพี่น้องทั้งครูโรงเรียนบ้านเม็งเพิ่นก็ ร่วม อ่า ปัจจัยมาทำบุญนำคุณแม่เสถียรมื้อนี้ครับก็ อ่าเอาเอาถ่ายรูปไปเดี๋ยว
อยู่หลังรถอีกนะ อยู่หลังรถอยู่หลังรถอยู่หลังรถ
จะเป็นอย่างมะกรูด
มันสายดีเลย มันสายคือ มันสาย
ในนามของลูกหลานคุณย่าเสถียรสิงห์หน้านะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคณะ ผอมาริมันผู้ค่ะที่ นั่งคณะ
ที่หล่อขึ้นนะ
เฮ้ยมาทำอะไรอาบ้านเขาจำไม่ได้
จำได้จำได้
บรรยากาศแบบนี้ค่ะไม่ร้อนไม่หนาว อากาศกำลังดีค่ะตอนเย็นของเมืองไทยเราค่ะนั่งสบายอยู่ค่ะ ค่ะเราจะเปิดประตูบ้านเลยค่ะเปิดประตูบ้านแล้วก็นั่งตามอัธยาศัยค่ะนั่งตรงไหนก็นั่งได้ค่ะอากาศดีไม่ต้องเปิดแอร์ค่ะมันไม่ร้อนค่ะตอนเย็น ค่ะประเพณีไทยของเราค่ะเมื่อเจอญาติผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
เราต้องไหว้ก่อนค่ะ ผู้น้อยต้องไหว้ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ก็รับไหว้ค่ะประเพณีของเราค่ะ อบอุ่นค่ะอุ่นกายอุ่นใจค่ะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ พวกเราต้องมาก่อนรอพระมาทำพิธีสวดมนต์ค่ะสวดมนต์สวดมนต์กุศลธรรมาค่ะ ค่ะมานั่งรอกันเยอะแยะเลยค่ะมานั่งรอญาติผู้ใหญ่เยอะแยะมานั่งรอฟังสวด ร่วมกับผู้เสียชีวิตค่ะนี่คือประเพณีของเราค่ะ คนจะมากันอย่างนี้ค่ะ ทุกคนที่มาฟังสวดจะเดินเข้าไปจุดธูปค่ะ จุดธูปคนละดอกค่ะ ถ้ามาเยอะก็รอกันนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอได้ จิตใจเย็นสบายทุกคน นั่งข้างในก็มีค่ะ นั่งข้างนอกก็มีค่ะ ทุกคนที่มาค่ะ พวกเราจะจุดธูปกันทุกคนค่ะ ก่อนจะไปนั่งฟังสวดอภิธรรมคืนนี้ค่ะ มาสวดอภิธรรมคืนนี้จุดธูปกันทุกคนค่ะ จุดธูปเพื่อบอกผู้วายชนค่ะ เพื่อบอกเล่าเก้าสิบกันค่ะ ค่ะ ค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทุกคน จุดธูปแล้วก็เตรียมหาที่นั่งตามอัธยาศัยค่ะ นั่งตรงไหนก็ได้ แต่ต้องนั่งให้ห่างกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้มีโรคระบาดของโลกเลยก็ว่าได้ นี่ก็คือเจ้าภาพอีกคนหนึ่งค่ะ เป็นน้องเขยผู้เสียชีวิตค่ะ จะช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ นี่ก็น้องเขยเหมือนกันค่ะ มีน้องเขยสองคน ค่ะ ช่วยกันคนละไม้ละมือ ช่วยกันรับแขก ช่วยกันทำ ช่วยกันกิน ช่วยกันทำค่ะ ค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งของบ้านค่ะ นี่เราเตรียมสถานที่มีบ่อปลาสวยงามค่ะ สวยงามมาก เตรียมสถานที่ไว้สวดอภิธรรมคืนนี้ค่ะ เตรียมสถานที่ ส่วนแขก ส่วนญาติสนิทมิตรสหายก็มานั่งรอกัน ทุกคนค่ะ นั่งรอ รอถึงเวลา เรามีเวลาสวดค่ะ เรานัดกัน นัดกันกับญาติพี่น้องทุกคน ทุกคนจะมาให้ทันเวลาค่ะ เตรียมตัวมาใส่ชุดสีดำค่ะ ประเพณีบ้านเราจะสีดำค่ะ จะสีดำเพื่อแสดงความไว้อาลัยค่ะ มานี่มุมหนึ่งของบ้านค่ะ นี่ในครัวค่ะ แม่ครัวก็เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้แขกข้างนอกค่ะ นี่เตรียมอาหารกันค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ช่วยกันกินช่วยกันทำค่ะ คนละไม้ละมือค่ะ นี่ข้างในค่ะ นี่ข้างในครัว นี่ข้างในครัวของเราค่ะ โอ้เยอะแยะเลย เตรียมอาหารกันเยอะแยะเลยค่ะ ห่อค่ะห่อ ไม่ต้องทานร่วมกันค่ะ
ชมรมเพื่อนตั้งไว้นะครับเนาะ
ค่ะ ประเพณีของเราค่ะ จะร่วมกันถ่ายภาพเพื่อไว้อาลัย เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้วายชนค่ะ เราจะใส่สีดำขาวค่ะ เราจะทำกันอย่างนี้ค่ะ อบอุ่นค่ะ อบอุ่นเพราะเราสูญเสียค่ะ เราจะมาให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน เพื่อไม่ให้ว้าเหว่จนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็ออกไปทำมาหากินเป็นปกติทุกคนค่ะ ค่ะ ประเพณีของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ จัดวางดอกไม้ให้สวยงาม มีพวงหรีดมีอะไรมาแสดงความเสียใจ กับผู้สูญเสียค่ะ นี่คือสามีของผู้วายชนค่ะ จะต้อนรับแขก แขกก็มีเยอะแยะ มีทั้งเพื่อน มีทั้งลูก มีทั้งหลานค่ะ จะรอรับแขกทุกคนค่ะ จะรอรับแขกทุกคนค่ะ แขกจะมาร่วมงาน เราก็จะจัดสถานที่เพื่อต้อนรับแขกของเราค่ะ ทุกคนค่ะ ส่วนมากจะทำกันอย่างนี้ทุกบ้านนะคะ ทำกันอย่างนี้ค่ะ เพื่อแสดงความไว้อาลัยค่ะ ไว้อาลัยแก่ผู้สูญเสียค่ะ เราจะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ นี่ก็หลานค่ะ หลานก็มา ทั้งลูกทั้งหลานเยอะแยะเลย เต็มบ้านไปหมดเลย พวกเราอบอุ่นกันค่ะ พวกเราจะไม่ทิ้งกันให้ว้าเหว่อยู่คนเดียวค่ะ อบอุ่นจริงๆค่ะ ประเพณีของพวกเรา ประเพณีของพวกเราอบอุ่นมากๆเลย ไม่ว่าบ้านไหนบ้านไหน ถ้ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้น พวกเราจะช่วยกันค่ะ ประเพณีไทยค่ะ คิดว่าไม่แตกต่างกันมากนะคะ จริงๆ อบอุ่นเหลือเกินค่ะ ญาติเยอะจริงๆค่ะ นี่คือหลานนะคะ ค่ะ ประเพณีเราก็จุดธูปหนึ่งดอกค่ะ แล้วก็ไหว้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็หาที่นั่งตามอัธยาศัยค่ะ หาที่นั่งตามอัธยาศัย แล้วก็รอพระมาสวด อภิธรรมคือ เย็นนี้ค่ะ ตอนเย็นค่ะ จะส่วนมากจะตอนเย็นทุกบ้านเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือพวงหรีดค่ะ นี่ก็คือพวงหรีดที่เพื่อนๆและเหล่าลูกหลานที่ทำมาไว้อาลัยค่ะ ไว้อาลัย ค่ะ นี่ก็มุมหนึ่งของบ้านแขก เหล่าลูกหลานและญาติสนิทมิตรสหายจะมานั่งค่ะ อยากนั่งมุมไหนก็ได้เลยค่ะ รอค่ะ รอ รอพระมาค่ะ พระมาแล้วก็เราจะมาร่วมนั่งให้ใกล้ชิดกันกว่านี้ค่ะ รอพระมาก่อน พระมาจะมาสวดตอนเย็นค่ะ สวดอภิธรรมค่ะ ประเพณีของพวกเราแทบทุกบ้านค่ะจะทำแบบนี้ โอ้โห ยุคใหม่สมัยใหม่เลยจริงๆด้วย มีโทรศัพท์แล้วก็ดูโทรศัพท์กันทุกคนเลยอ่ะ อ๋อ เหงาจังเลย อยากคุยอยากคุย ปิดปากด้วยโทรศัพท์ด้วยแหละ
บทเรียนเรื่องศีลปะคือการเกรงใจผู้อื่น ที่มีความคิดเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของเรา ต้องทำอย่างนุ่มนวล และเป็นไปพร้อมด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ใช่ทำด้วยความอวดเก่ง และประณามแนวคิดของผู้อื่น ว่าเป็นความคิดผิดๆหรือชั่วร้ายใช้ไม่ได้
สวัสดีจ้า
คนเราทุกคน ล้วนมีทิฏฐิมานะด้วยกันคนละมากๆทั้งสิ้น
ขอบคุณค่ะ
เขาจะดื้อรั้นยิ่งขึ้น
เอาอันนี้คนก็สิจอด
ถ้าเราขาดความ
มีกลุ่มอสมค่ะ อาสาสมัครดูแลหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็มีงานเพิ่มค่ะ ให้คนปิดปาก ให้คนวัดอุณหภูมิก่อนมาร่วมงานค่ะ ล้างมือ
เอาที่ระลึกด้วยจ้
สามารถที่จะเอาชนะ
ปิดปากลงชื่อ
า
ผู้อื่นได้
ค่ะ ทุกคนจะปฏิบัติอย่างนี้ค่ะสมัยนี้ค่ะ
ด้วยวิธีขัดแย้งอย่างรุนแรง และดูถูกเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้เพราะคนที่จำใจต้องเชื่อในสิ่งที่เขาไม่เชื่อนั้น ความคิดเห็นของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าเราโต้แย้งอย่างรุนแรง พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ